ไอ้ตี๋ใหญ่ มึงทำอะไรของมึงวันเนี้ย นี่กูทำมาหากินนะ มึงเป็นอะไร
โทษทีพี่ ฉันเผลอไป
เผลอเหรอตอนแรกคุณนึกว่าจะเติมให้สวยนี่มึงบ้าเปล่าเนี่ย โอ้ เอางี้ เอาทีละเรื่อง เมียมึงมามึงไปดูแลก่อน คนที่เท่าไหร่กูไม่รู้ แต่น่ารัก ดีดปองปอง โชค
พรจ่ายค่าเทอม จ่ายค่าเครื่องใช้จิปาถะแล้วก็ยังเหลือ แต่เวลาใช้เนี่ยพรก็ต้องระวังหน่อย เพราะไม่รู้ว่าพี่กรประเสริฐจะกลับมาหาพรอีกเมื่อไหร่ ถามพี่จุมพี่จุมก็ตอบไม่ได้ พรเดาว่าพี่กรประเสริฐเนี่ยจะต้องไปมีคนอื่นแน่ๆเลย แต่พี่จุมบอกว่าพี่เรียนที่รามต้องอ่านหนังสือหนักก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
พี่ คิดถึงพรเสมอ แล้วก็เป็นห่วงด้วยรู้ไหม อยากจะให้พรได้เรียนสูงๆ เท่าที่พี่ได้ส่งเสียพรให้เรียนได้
พรจะไม่ทำให้พี่กรประเสริฐผิดหวังค่ะ